ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ มาเป็นผู้ที่นำเสนอเรื่องราวข่าวคราวสาระ โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการเกษตรนะครับ มีปัญหาปรึกษาทิดบ้วนบางประมานะครับ วันนี้ก็มีปัญหาจากแฟนๆรายการ นะฮะได้ส่งรูป ต้นมะนาว ที่มีอาการยางไหล มาให้ผมดู เสร็จแล้วก็ถามว่า มะนาวที่เป็นยางไหลเนี่ย ถ้า ปล่อยไว้ มันจะตายไหม นะครับ คำตอบสั้นๆเลยก็คือว่า ตายแน่ถ้าปล่อยไว้ ทำไมมันถึงตาย เพราะว่ามันเป็นโรคครับ นะมันเป็นโรค โรคนี้ ก็เป็นปัญหาที่เกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่า โบไทรโอดิปโพเดีย อันนี้ก็เป็นชื่อเชื้อราชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายนะฮะหรือบางทีก็พบดิปโพเดีย นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องชื่อเสียงเรียงนามมากแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของนักโรคพืชพอบอกชื่อเชื้อเขาก็จะรู้ลักษณะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง และที่แน่ๆมันก็จะมีสปอร์ ถ้าขึ้นชื่อว่าเชื้อราเนี่ย มันก็จะมีสปอร์ ทีนี้สปอร์ของเชื้อรา มันก็จะแพร่ ระบาดไป นะฮะโดยน้ำยางที่ไหลออกมานะครับหรือว่ากระจายไปอย่างที่ต่างๆและถ้าพูดชื่อว่าเชื้อรา คู่ขาของเชื้อราก็คือฤดูฝน ทำไมเป็นฤดูฝนเพราะฤดูฝนสภาพความชื้นในอากาศมันสูง มันเป็นตัวช่วย ทำให้การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยรุนแรง นะครับ พี่น้องครับทีนี้หลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าเอ้า รู้แล้วละว่ามันเป็นจากเชื้อราแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไง สิ่งแรกที่ท่านควรจะต้องทำนะครับ ก็คือว่า ท่านควรที่จะ ตัดแต่ง ทรงพุ่ม ของมะนาวเนี่ยให้มันโปร่ง นะฮะตัดแต่งทรงพุ่มของมะนาวให้มันโปร่ง โปร่งแล้วมันดียังไงเอามันก็ทำให้ความชื้น ไม่สะสม แล้วก็ไม่หมักหมม นะครับนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่เชื้อชนิดที่ว่า ไปจนกระทั่งเชื้ออื่นๆนะฮะก็จะ ลดการแพร่ระบาดลง นะครับ พี่น้องครับ เรื่องของ อาการยางไหลเนี่ย เราจะปล่อยโดยธรรมชาติหรือว่าวิธีธรรมชาติ แล้วให้มัน เรียกว่าหายไปเองเนี่ยมันไม่หายหรอก นะมันไม่หายเพราะมันเกิดแล้วเนี่ย เราต้องมุ่งกำจัดเชื้อรานะครับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นต้นมะนาวกิ่งต้นที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะเราก็อาจจะเอา มีดสะอาดอุปกรณ์สะอาดเรียกว่า ทาเรียก ขูดออกนะ เพื่อให้ยาง เนี่ยมันที่ไหลอยู่เนี่ยมันออกมาให้หมด นะครับทีนี้เมื่อมันเกิดแผล เราก็ต้อง ทาบาดแผล นะครับ ก็ เราก็ใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อรามาทา แต่บางทีกิ่งมันเล็ก แล้วก็ต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับมันก็จะมีปัญหาในการที่จะไปถากไปขูดออก นะอย่างนั้นเราก็ใช้วิธีการเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะครับ นะตามอัตราส่วนที่กำหนดแล้วก็ ใช้แปรงทาสีเนี่ย ทาไปเลยครับ ทาไปที่ตามลำต้น ตามกิ่ง ของ ต้นมะนาว นะฮะและอย่าลืมนะที่ผมบอกว่า ตัดแต่ง นะครับ กิ่งให้โปร่งกำจัดวัชพืช แสงแดดจะได้สาดส่องเข้าไปสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการเกิดโรคนะครับ นี้บางคนบอกว่า ถ้ายังไม่เป็นเนี่ยทาได้ไหมก็ยิ่งดีครับพี่น้อง ยิ่งดี คือถ้าคนที่เขาประกอบอาชีพ เป็นคนปลูกมะนาว มืออาชีพเนี่ย นะครับ เขาไม่รอให้มันเป็นแล้วค่อยมาแก้ อันนี้ เพราะเขาได้มีงานทดลองของเขาแล้ว ว่าถ้าเกิดแล้วมาแก้ทีหลังเนี่ย มันเปลืองมากกว่า นะเรื่องนี้ผมเคยคุยกับเจ้าของสวนกล้วยไม้ใหญ่ๆ นะฮะเขาก็ป้องกันเอาไว้ก่อนทางโรคพืชเราก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นการป้องกันไม่ใช่มุ่งไปใช้ยาอย่างเดียวแต่เราต้องปรับสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็รู้สึกท่านจะระบุมาด้วยนะฮะ ว่า มะนาวของท่านที่เป็นเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นมะนาวพันธุ์ แป้นพิจิตร นะฮะแป้นพิจิตรนะครับที่บอกว่าเป็นแต่ความจริง มันไม่ใช่ แป้น พิจิตร เท่านั้นแหละครับ นะฮะมะนาวพันธุ์อื่นๆก็สามารถที่จะ เกิด โรคนี้ขึ้นมา ได้ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องได้รับทราบและท่านลองไปสำรวจซิ ว่ามันเป็นยังไงบ้างในสวนมะนาวของเรา การทำสวนเนี่ยนะครับ เรามักจะมีคำอยู่คำหนึ่งบอกว่า เวลาทำสวน คุณต้อง ปรับสภาพแวดล้อมให้สวนให้ดี คำว่าปรับสภาพแวดล้อมคือมีการตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรง นะแล้วให้การระบายอากาศดี นะครับ นั่นอย่างหนึ่งและเรามักจะบอกว่าสวนต้องสะอาด คำว่าสะอาด มันไม่ได้เหมือนสะอาดสะอ้านเหมือนอย่างอยู่ในบ้าน เพราะในสวนมันมีดินมีกิ่งไม้เศษไม้ แต่คำว่าสะอาดหมายถึงปลอดโรคปลอดเชื้อ นั่นหมายความว่าเรามีชิ้นส่วนใดๆที่ เป็นโรคมีแมลง เราก็ต้องตัด แต่ง แต่ไม่ใช่โยนทิ้ง เอาไว้ในสวน เพราะถ้าโยนทิ้งไว้ในสวนมันก็เหมือนแค่ย้ายที่เท่านั้นเอง สปอร์เชื้อราอาจจะยังเกิดอยู่แล้วมันก็ปลิวแล้วก็ฟูฟ่องไป นะครับอันนี้คือความสะอาดสะอาดคือปลอดเชื้อ ปลอดโรค นะครับถ้าเป็นโรค ผมมักจะใช้คำว่าเตาเผาพืช นะครับเราก็อาจจะต้องเอาชิ้นส่วนนั้นใส่ลงไปจะเป็นรองซีเมนต์ปิดฝาไว้ถึงเวลาเราก็มาเผาทำลายเฉพาะจุด นะฮะหรือ ถ้าเผื่อว่า เป็นใบไม้ทั่วไป นะท่านอยากจะดูแล้วมันสะอาดสะอ้าน ไม่ปล่อยให้มันผุเปื่อยไปเองโดยธรรมชาติเราก็รวบรวมมา แล้วก็ทำให้มันผุมันเปื่อยเร็วขึ้นด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็คือกลายเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวนั่นเอง นะครับ พี่น้อง เกษตรกรครับ มะนาวเนี่ย โรคที่เป็นถึงตายเนี่ยนะก็จะมีอาการยางไหลที่ท่านถามมา และอีกอันหนึ่งที่ทำให้มะนาวถึงตายนะครับ นั่นก็คือ โรครากเน่าโคนเน่านี่อันนี้ถึงตาย แต่ถ้าไม่ถึงตาย นะแต่ว่าเลี้ยงไม่โต กินปุ๋ยสิ้นเปลือง ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคนที่เป็นเอดส์เป็น HIV ก็คือโรคทริสเทซาของ มะนาว นะครับที่ใบเขียวเหลืองเป็นจ้ำๆแล้วก็ไม่ค่อยให้ผลผลิตต้นก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควรอย่างนั้นนะครับนี่ก็เป็นปัญหาแล้วเดี๋ยวผมจะคุยให้ท่านได้ฟังต่อไปว่าถ้าท่านจะปลูกมะนาวให้ปลอดโรคปลอดเชื้อแล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนนั้น เราจะต้อง บริหารจัดการมะนาวยังไงตั้งแต่เริ่ม ลงมือปลูกก็โปรดติดตามและฟังต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร